สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาพบกับช่อง PALA CHANNEI วันนี้เรามาร่วมกิจกรรมวิถีคนวิถีป่า
ปหก มหนึ่ง มหนึ่งยังไม่ไม่ยังไม่เข้ามานะครับ
พัฒนาสู่อาชีพไปกันเลยค่ะ
นะครับในท้องถิ่น
วันนี้ผมจะมารีวิว
สู่ธรรมชาติของตนเองนะครับ
ซุง นะครับไปครับ
การ ศึกษาความเป็นมาของไร่หมุนเวียนนะครับว่ามี
ขนมนะครับ
ประโยชน์แล้วก็มีสรรพคุณ
เป็น
อย่างไรนะครับนำไปสู่
อะไรไม่รู้ ของนายไร่หมู่เวียงนะครับ
การผลิตนะครับ นำไปสู่ผลผลิตจากไร่หมุนเวียนนะครับมาประกอบอาหาร
มี หลายอย่างครับอันนี้เป็นแตงกวาแตงกวานะครับ
รู้จักการรู้จักอาหารประจำถิ่น การเห็นคุณค่าของระบบนิเวศในป่าต้นน้ำของหมู่บ้าน
มี มีอันนี้ด้วยครับ
นะครับเมื่อเรามีป่านะครับเรามีน้ำเราก็จะมีอาหารมีชีวิตแล้วก็สามารถนะครับซึ่งเป็นพืชที่
ฟักทองนะครับ นี่เป็นซุ้งอะไรไม่รู้นะครับ
ผู้คนนิยมบริโภคนะครับมาร่วมปลูกกับป่าไม้ป่าต้นน้ำได้นะครับซึ่งกาแฟจะปลูกในที่ร่มนะครับใต้ต้นไม้ใหญ่ได้นะครับ
เป็น วัสดุ ข้าวข้าวเบิดนะครับ
ครับประกอบกับความสำคัญของ
ผม ผมจะมารีวิวซูโรเรียโพนะครับ
ชาวปกาเกยอที่ใช้ชีวิตอยู่ร่วมกับป่ามาเป็นยาวนานครับที่มีวิถีชีวิตที่พึ่งพาอาศัยกับป่านะครับจึงตระหนักถึง
เป็น ข้าว กล้องนะครับ
ความสำคัญตรงนี้นะครับอยากให้
นี่เป็น
การฟื้นฟูธรรมชาติแล้วก็ให้ความรู้เกี่ยวกับ
เมโตพินะครับที่เขาทำแบบนี้
ป่าต้นน้ำนะครับไร่หมุนเวียนแล้วก็วิถีชีวิตที่อยู่กับธรรมชาตินะครับให้
แบบนี้นะครับ นี่เป็น เมโตพิหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับน่าจะใช่ครับ
เยาวชนรุ่นรุ่นหลังนะครับเยาวชนรุ่นหลังได้มีความรู้แล้วก็สืบทอดกันต่อไปอีก
เป็นสมุนไพรนะครับคืออะไรไม่รู้ครับแต่
เป็นการชาวท้องถิ่นนะครับวิถีคนวิถีป่าพัฒนาสู่อาชีพที่เราจัดขึ้นมาในวันนี้ครับ
สมุนไพรไว้ก่อนครับ
นะครับซึ่งเป็น
อันนี้ สบู่โรเรียไบกูนะไม่มียี่ห้อไม่มีออย
สถานที่ที่เราถ่ายทอดการเรียนสูง สู่ท้องถิ่นนะครับการศึกษาสู่สังคมของเรานะครับ
ไม่มี ไม่มีนะครับ
ก็จะเชิญท่านผอ.พยาได้ พบปะแล้วก็ให้ข้อเสนอแนะข้อคิดเห็นแนวทาง
กาแฟ กินได้ด้วยนะครับเป็นกาแฟนะครับ
ของชาวท้องถิ่นนะครับ
เป็นกาแฟนี่กินได้นะครับ
พัฒนาสู่อาชีพตรงนี้ที่เราเตรียมเรียนนะครับได้
นี่ครับ
ร่วมจัดขึ้นนะครับหลังจากนั้นก็จะเป็นการ
ราคานะครับ สี่ห้าบาทนะครับผิวสวยนะครับ
เยี่ยมชมห้องอาหารของแผนกโรงเรียนนะครับโรงเรียนพระพิกุ้งนะครับเป็นภาพประกอบนะครับโรงเรียนบ้านแม่ลายโรงเรียนแตงกวาโรงเรียน
ล้างหน้าได้นะครับ ก้อนละสิบห้าบาทนะครับ
โอ
บ้านสัง้โพและโรงเรียนบ้านโพของกาแฟเหนือนะครับ
อันนี้เป็นหอตะไคร้เออ ตะไคร้หอม
ก็จะเป็นห้องรับ
ตะไคร้หอมนะครับ
และโรงเรียนบ้านแม่ลายของโรงเรียน
ไล่กระแรงไม่ไล่แมลงครับ
กาแฟนะครับ
แบบแบบนี้นะครับ
สามารถไปชิมไปรับประทานได้ในทุกมื้ออาหารนะครับ
ละห้าบาทนะครับ
เรียกกำไรไม่พออีกเหรอ
คุณมาทานอะไรครับนี่
อ๋ออ๋อครูมาเนี่ย ซื้อสมุนไพรเนี่ยค่ะ
ตั้งมาเลยครับ ไม่มีตังค์ไม่ได้ซื้อนี่ต้องมีตังค์
ยังยังเดี๋ยวค่อยไปซื้อไม่มีอะไรเลยไม่ได้กระเป๋าไง
โอมาครับ โอมาครับ
ฮะ
โอมาครับ
อำเภออะไร
โอมาเลยครับ
องมา
โอมาเลยครับ
องเท่าไหร่
เอออันนี้ทำอะไรครับ อาจจะจะตีจะ
ต้องมาเริ่มเบื่อ
นะครับ
ทำไมต้องมาด้วยครับตรงนี้
ทำไมเขาต้องมัดด้วยครับ ทำไมมาจะหลุดนะครับ
ไปต่อเพื่อเออ
อ้าว
ครับอีกครั้งครับครับอันนี้กูกูใจครับมองกล้องครับอีกครั้งครับจะมาทางอะไรครับ
อ๋อ ตอนนี้มาการทำเมโตปีนะครับ
ทานข้าวใช่ไหมครับ นะครับ
เกี่ยวกับอาอาหารชนเผ่าปกาเกอะญอของเรานะครับ ซึ่งเป็นอร่อยนะครับ มีรสชาติประจำเผ่าเป็นเอกลักษณ์นะครับ ที่ทำให้ทุกคนได้ มีความเป็นธรรมชาติในอาหารของชนเผ่าชาวเขาปกาเกอะญอ
ไม่ใช่จีนด้านโลกจะจบ
เหรอ
จีนที่นี่
นี่นะครับ ก็วิธี กาแฟนะครับ กาแฟสดนะครับ
สุกนะครับ
เขาด้านทำแบบนี้นะครับ
ถ้าไม่สุกก็มีแฟน
ใช่นะครับ
ต้นน้ำ
รสชาติเป็นยังไงครับ
หนึ่ง
ต้นน้ำของโคราช
ผมจะมารีวิวรสชาตินะครับ
มาจะมาสด
ไร่หมุนเวียน นะครับที่เป็นแหล่ง
รสชาติเป็นยังไงนะครับ
จึก
กาแฟสดใช่ไหมครับ
จึก จึกแล้วก็
อร่อยใช่ไหมครับ
ขมครับ
อืมมันนี่นี่นะครับ
ก็อร่อยนะครับแม่ค้าก็สวยนะครับ
นี่ครับ
นะครับที่
ชมแม่ครับ
ได้เรียนรู้จากชาวบ้านนะครับอาชีพในวันนี้นะครับ
อันนี้ทำอะไรครับ
ผมจะมา
ร่วมกันกับโรงเรียนมัธยมต้นโรงเรียนบ้านแม่ยางนะครับโรงเรียน
คั่วเมล็ดกาแฟนะครับที่เป็นสีดำๆแบบนั้นนะครับ
ใช่นะครับ
บ้านป่าโปงและโรงเรียนบ้านป่าโปงสาขาบ้านดอน
คั่วเลยนะครับ
คั่วแบบนี้เลยนะครับ
ไผ่หลวงนะครับ ลำดับต่อไปนะครับขอเรียนเชิญท่านผอประสงค์นามวงศ์นะครับอาจารย์
ก็คั่วในหม้อ โบราณเมื่อก่อนนะครับ
หม้อดินเผา
หม้อดินเผานะครับ
ศึกษาป่าโปงของเรานะครับให้เกียรติมาในวัตถุประสงค์การจัดกิจกรรมวิถีคนวิถีป่า
คั่วจงให้ กี่วินาทีครับคั่วกี่นาทีครับ
พัฒนาสู่อาชีพ
หลายนาทีครับ
หลายนาทีใช่ไหมครับ
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับมาคั่วนี่
นิยมนะครับเป็นนิเทศจาก
นี่ผมก็คั่วเสร็จแล้วนะครับก็จะเป็น สีดำๆแบบนี้เลยนะครับ พูดเลย
เรามาดูการแสดงชุดต่อไปกันนะครับ มีการแอบเล็งนะ
มาเรียกประกอบ
การแสดงว่าประมาณนี้นะครับ คลิปนี้ก็มีเท่านี้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ
ปาดสักหน่อยถึงปาดซ้ายปาดขวาเออ